สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีครับ ก็คือตอนนี้ช่องผมนั้นได้มีระบบ Membership แล้วนะครับ หากใครอยากจะมาสนับสนุนผมนะครับ หรืออยากจะมาเป็นสมาชิกช่องผมนั้น ก็สามารถที่จะเข้านะครับมาสมัครเป็น Membership ช่องผมได้นะครับ โดยผมจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกครับคือจะเป็น N Plus Pro นะครับ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 25 บาทต่อเดือนเองนะ สิทธิ์ที่คุณจะได้รับในระดับนี้ครับคือจะเป็นป้ายชื่อนะครับ ผู้สนับสนุน 4 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว N ที่ยังไม่มีไอ้แง่งแหลมนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะครับ ไปเรื่อยๆครับจนถึงระดับสุดท้ายเนาะ สิทธิ์ที่2เนี่ยก็จะเป็นนะครับได้รับอีโมจิ4แบบนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเอาไปใช้ในแชทนะครับคอมเมนต์ได้นะ จริงๆผมทำไว้เยอะกว่านี้นะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ระบบมันยังใส่ได้เพียงแค่ 4 อันนะครับ คือถ้าเกิดมันมีคนมาสมัครเพิ่มเนี่ยระบบมันถึงจะอนุญาตให้ใส่อีโมจิเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ สิทธิที่3นะครับคือจะได้ดูคลิปก่อนใครนะ และสิทธิที่4ก็คือจะได้รับการตอบกลับความคิดเห็นเนี่ยก่อนใครด้วยนะครับสำหรับสมาชิก ต่อมาอีกแพ็กเกจหนึ่งครับนั่นก็คือ N Plus Pro Max นะครับ อันนี้จะได้รับสิทธิ์เนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับกว่าเมื่อกี้นะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือนนะ โดยสิทธิ์ที่จะได้เพิ่มจากในระดับนี้นะครับ ก็คือจะได้ดูคลิปวิดีโอพรีเมียมนะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีไลฟ์สำหรับสมาชิกนะ ถ้าเกิดในอนาคตผมไลฟ์สดนะ แล้วก็จะมีแชทไลฟ์นะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้น การกล่าวถึงสมาชิก แล้วก็แบบสำรวจสำหรับสมาชิกนะ ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะเลยครับสำหรับระดับนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ หากใครสนใจอยากจะมาสมัครเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ